ปัญหาหนึ่งเลยที่เราเจอก็คือการลอยตัวของใยแก้วหรือว่าใยแก้วเนี่ยลอกล่อนออกมานะครับและผมจะมาบอกว่าวิธีแก้เราแก้ได้อย่างไรบ้างนะครับ กรณีที่เราติดตั้งถังเก็บน้ำไปเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ติดตั้งอยู่ในร่มเนาะเราติดตั้งอยู่ที่กลางแจ้งหรือว่ามีแดดนะครับมีแดดส่องลงมาโดนเต็มๆเนี่ยปัญหานี้จะเกิดขึ้นประมาณระยะเวลา 5-10 ปีนะครับ เวลาเราใช้ถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสนะครับในระยะเวลานานๆนะครับปัญหาหนึ่งเลยที่เราเจอก็คือการลอยตัวของใยแก้วหรือว่าใยแก้วเนี่ยลอกล่อนออกมานะครับแล้วทำให้มีขนสีขาวๆเนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับเวลาโดนผิวหนังของคนหรือว่าเราโดนไปสัมผัสนะครับอันเนี้ยมันจะเกิดอาการคันนะครับแล้วผมจะมาบอกว่าวิธีแก้เราแก้ได้อย่างไรบ้างนะครับกรณีวิธีแก้ก็คือ1นะครับเราใช้วิธีการเขาเรียกว่าการ top coat นั่นเองนะครับการ top coat ก็หมายถึงว่าการเคลือบถังเข้าไปใหม่นะครับไอตัวข้อดีของถังไฟเบอร์กลาสเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถซ่อมแซมได้นะครับพอเราซ่อมแซมไปแล้วเนี่ยถังใบนี้จะใหม่เหมือนเดิมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ top coat นะครับวิธีการ top coat ของถังเก็บน้ำเนี่ยวิธีแรกก็คือว่ามันจะมีตัวน้ำยา gel coat นะครับเขาเรียกว่าตัวน้ำยา gel coat นะครับจะผสมกับตัวเร่งนะครับลักษณะของน้ำยา gel coat เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวเคมีเป็นน้ำยาใช้สำหรับเคลือบถังอีกรอบหนึ่งนะครับพอเราเคลือบถังไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ใยแก้วนะครับที่ลอยตัวออกมาเนี่ยจะถูกเก็บลงไปนะครับแล้วก็จะเพิ่มความหนาของถังขึ้นมาด้วยนะครับลักษณะของการซ่อมลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสแล้วก็ทำให้ถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสใหม่ขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับโดยข้อดีของตัวการทำ gel coat เนี่ยเราจะได้สีใหม่ด้วยนะครับอย่างเช่นถังเก็บน้ำที่เราเก่านะครับถูกแดดกัดเป็นสีซีดหรือว่าเจือจางของสีลดลงนะครับไอตัวเนี้ยเวลาน้ำยา gel coat เนี่ยเราอยากได้สีใหม่นะครับเราอยากได้สีใหม่เราก็สามารถผสมสีลงไปในตัวน้ำยา gel coat นี้ได้นะครับพอเราทาเคลือบไปทั้งหมดทั้งใบเนี่ยมันเหมือนได้ถังใหม่เลยครับอันนี้คือข้อดีหลักๆเลยที่ทำไมเราถึงเลือกใช้ถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสเพราะว่ามันซ่อมแซมได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไอตัวการซ่อมถังไฟเบอร์กลาสเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากอันนี้มันแค่เป็นการลอกของถังไฟเบอร์กลาสแค่นั้นเองนะครับกรณีถ้าเกิดว่ามันลึกจนถึงมันรั่วเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยเราก็มีวิธีซ่อมอีกวิธีที่2อีกนะครับอันนั้นอ่ะเขาจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับเราอาจจะเสริมความแข็งแรงด้วยการที่ไม่ได้ใช้น้ำยา gel coat อย่างเดียวละเราอาจจะใช้ตัวใยแก้วด้วยนะครับใยแก้วเข้ามาผสมนะครับเพื่อที่จะเลทับเพิ่มความหนานะครับแล้วก็ปกปิดจุดที่รั่วนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ถังไฟเบอร์กลาสมีความแข็งแรงมีความหนาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของมันไปได้อีก 5-10 ปีเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือจุดเด่นแล้วก็ข้อดีของการเลือกใช้ถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสครับ